สวัสดีค่ะทั้ง IG และ Facebook นะคะ วันนี้เราเอาเคสตาสวยๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นเคสพี่เจนนะคะ หลังทำไปกี่วันละคะ
1 เดือนค่ะ
1 เดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูชั้นตาก่อนนะคะ ให้ดูรอบๆเลย นี่ ชั้นตาสวยมาก อันนี้ยังมีอาการบวมอยู่เล็กน้อยนะคะ 3 เดือน 6 เดือนจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ขอโชว์แผลได้ไหมเอ่ย หลับตาหน่อยค่ะ โอ้โห อยากจะซูมเข้าไปถึงรูขุมขน คือแผลดีมาก แผลสวยมากนะคะ ต้องบอกว่าฝีเข็มคุณหมออะละ แบบเนียนยิ่งกว่าตอนเรากรีดอายไลเนอร์อีกอะ
ใช่ค่ะ
สวยมากๆเลย เดี๋ยวมาดูตาพี่เจนก่อนทำกันดีกว่านะคะ นี่ อ้าว ไม่โฟกัสซะงั้น เคสนี้นะคะ ไปปัญหาตาชั้นเดียวเนาะ
หนังตาตกด้วยนะคะ แต่ว่าคุณหมอแก้ไขด้วยเทคนิคกรีดยาวเก็บไขมันหนังตานะคะ แล้วก็จัดเรียงไขมันชั้นตาด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะชั้นตาเลยออกมาใกล้เคียงกันและดูเด็กขึ้นแบบนี้นะคะ
ใช่ต้องบอกว่าหน้าเด็กลงไปเยอะเลยนะคะ
แค่ทำตานะ เอาจริง
ใช่
เหมือนลดอายุไปเลย
ๆ ใช่
นี่แทบจำไม่ได้นะคะตอนเดินมา
เพราะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเนาะ
ทีนี้ก็ส่งสายตาวิงวิงได้แล
วิงวิง้ได้เลย
ว ต้องถามพี่เจนก่อนว่าหลังทำไป1เดือนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะคนทักกันเยอะว่าไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยบางคนก็จำไม่ได้เลยว่าใช่คนเดียวกันไหมเพราะปกติใส่แต่แมสใส่แมสไปหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่รู้ใช่ไหมว่าทำอะไร
ใช่ค่ะ เขาก็ถามว่าไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
แบบ คือมันเนียนใช่ไหม
มันเนียน
ใช่ค่ะ
แต่ดูสวยขึ้นเนียนแบบสวยขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมีอาการบวมอาการช้ำบ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยค่ะบวมช้ำ
เรียกได้ว่าใช้ชีวิตได้ปกติเลย
ใช่ค่ะ สามารถเที่ยวเล่นได้ปกติตั้งแต่อาทิตย์แรกเลย
ใช่ไหมไม่บวมไม่ช้ำเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำตากับคุณหมอกันไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คุณหมอกันเย็บฝีเข็มเนียนละเอียดมากๆ แล้วก็มือ่เบามากๆด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ในทุกหัตถการที่คุณหมอทำเนี่ยจะพยายามให้ลูกค้าเสียเลือดน้อยที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเทคนิคในการจี้หยุดเลือดแบบให้ลูกค้าเสียเลือดน้อยมากๆเลย
ใช่ แล้วก็บวมช้ำน้อยด้วยนะคะ
เสียเลือดน้อยบวมช้ำก็น้อยนี่คือเทคนิคเฉพาะของอาจารย์หมอกันโดยตรงเลยนะคะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกคุณหมอกันคะ
พอดีว่ามีน้องสาวมาทำแล้วเห็น ไม่ว่าจะเป็นแววตาหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะเขาสวยขึ้น ใช่ค่ะ
สวยบอกต่ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ <laughs> ก็เลยให้น้องพามาใช่ค่ะ
รีวิวใกล้ตัวนั่นเอง
คนใกล้ตัวรีวิวดีที่สุดนะคะ ประสบการณ์โดยตรงเนาะ
ใช่
แล้ว ตอนตัดสินใจมาทำกับคุณหมอ ตอนปรึกษาคุณหมอเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุณหมอก็ให้การแนะนำดีค่ะว่าอันนี้ชั้นตาประมาณนี้กำลังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สูงจนเกินไปแล้วก็ไม่ทำให้ชั้นตามันดูเวอร์เกินไป
ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวนะเอาขึ้นสูงนิดนึง โอ้ ตาหวานมากๆเลยนะคะ คือ
ใช่ค่ะ
ทำแค่จุดเดียวหน้าก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
นี่
แล้วระหว่างทำเจ็บไหมคะเพราะว่าการทำตาเป็นการฉีดยาชาเนาะ
ใช่ค่ะไม่เจ็บเลยค่ะเจ็บตอนฉีดยาชานิดเดียว
แค่เข็มแรกนะคะ
อ่
ใช่
ที่เรา
า
ค่ะ
จะรู้สึกเนาะ
แล้ว
สวยมากๆ
คุณหมอก็จะคอยให้หลับตาลืมตาตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะจะคอยเช็คชั้นตาตลอดค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ สังเกตได้ว่าตั้งแต่ตอนปรึกษาแล้วเรื่องของชั้นตาเนี่ยคุณหมอจะวัดละเอียดให้เราดูอยู่แล้วเนาะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตาคุณลูกค้าเนี่ย
จะได้ประมาณไหน
คือ ได้ประมาณไหนถูกต้องบางคนเนี่ยคือทำชั้นตาสูงมากไม่ได้ เพราะว่ามีภาวะตาติดคิ้ว
อ่า
ค่ะใช่
ด้วยใช่ไหมคะ
ของพี่เนี่ยตาติดคิ้ว
ใช่เพราะว่า
คุณหมอก็จะเลยแนะนำให้ประมาณนี้
ประมาณนี้พอดูธรรมชาติแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
เนาะสูงกว่านี้มันก็จะดูแบบ มันเป็นเทรนตาหอยแครงเนาะที่เขาเรียกกัน
จะดูแปลกอ่า
มันจะดูแปลกใช่มันดูไม่ธรรมชาติ
อันนี้หน้าสดก็ยังสวยแต่งหน้ายิ่งสวย
ไม่ต้องกรีดตาก็ดูดี
ใช่เป็นชั้น
ไม่ได้กรีด
ใช่
ตาแบบธรรมชาติสวยมาออกมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะสวยแบบนี้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ ใช่แต่คุณเจนเป็นคนโชคดีที่ระนาบคิ้วมีความใกล้เคียงกันเนาะในบางเคสก็มีความยากคือองค์ประกอบของการทำตายากกว่าจมูกอีกเพราะว่ามันมีสัดส่วนของหน้าผากคิ้วด้วยบางคนคิ้วไม่เท่ากัน
อ่า
พอไปทำตาไม่ได้แก้ไขที่คิ้วเนี่ยคิ้วก็ยังคงไม่เท่ากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ
ใช่ค่ะรายละเอียดค่อนข้างเยอะเนอะทักมาหาแอดมินก่อนก็ได้ถ้าใครยังไม่สะดวกเดินทางมานะคะทัก inbox หาเราก่อนได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
เคสนี้เป็นการทำตาแบบกรีดยาวเก็บไขมันหนังตานะคะ ซึ่งจากปกตินะคะ 60,000 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ 45,000 บาทนะคะ
โอ้โห เรียกได้ว่าราคานี้และได้ทำกับอาจารย์หมอกัน
คุณหมอกัน โดยตรงเลย
ใช่
ดีมาก
แต่ถ้าใครที่ตาหมวยตาชั้นเดียวหนังตาไม่ตกไขมันตาไม่เยอะ กรีดสั้นก็น่ารักก็แบ๊วไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
อ่า
ถ้ากรีดสั้นก็อยู่ที่ 35,000 บาทนั่นเอง
สนใจราคาไหนทัก inbox มาสอบถามแอดมินก่อนได้นะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
ก่อนจากกันไปเดี๋ยวขอหลับตาดูแผลอีกสักรอบ
แผลเนียนมาก เอาจริงๆ คือถ้าเดินสวนกันหรือรู้จักกันมาก่อนนะ จะมองไม่ออกเลยว่าทำตา เพราะมันคือดูเนียนธรรมชาติมากๆ
อันนี้แผล1 เดือนนะคะยังสวยขนาดนี้เลยแล้วมันจะค่อยๆจางแล้วก็เนียนกับชั้นตาของเรานะคะ
ตาคือหวานกรุบมาก
อ่า
นี่เดี๋ยวดูแผลอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่หน้าคุณเจนดูเด็กลงเยอะเลยนะคะ มีชาว Facebook ถามมาด้วยนะคะ นี่ถามว่ามีโปรแก้จมูกไหมคะ มีค่ะ สามารถสอบถามแอดมินทาง inbox ได้เลย เพราะว่ามีหลายเทคนิคมาก
ใช่ของเรามีหลายเทคนิคนะคะตั้งแต่ซิลิโคนธรรมดานะคะแล้วก็มีเทค
เทคนิคซิกล็อก แล้วก็ไปถึง open
open ก็มี
ซี่โครงก็มี
ใช่ค่ะ
มีหมดทุกเทคนิคเลย ราคาจะแตกต่างกันไปตามความยากนะคะ
เดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณพี่เจนเดี๋ยวลาพี่เจนกันไปก่อน
ขอบคุณมากๆ
ได้
ก่อนลากันไปขอให้พี่เจนทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ
เลย
ค่ะแล้วใครสนใจทำตาสองชั้นก็มาปรึกษาที่คลินิกได้นะคะหรือติดต่อทางแอดมินมาก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นี่จะได้ตาสวยๆแบบพี่เจนเลยเนาะ
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะหมอใจดีค่ะมือเบาด้วย
เดี๋ยวเราลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอใครอยู่ตอนนี้นะรอเลยเดี๋ยวเรามีไลฟ์ต่อไป
นี่เลย ไลฟ์ต่อไปเป็นการทำจมูกแบบ
ใช่ค่ะ
open นะคะ
ค่ะ
อยากดูติดต่อไลฟ์ถัดไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวลากันไปก่อน
ขอบคุณค่ะพี่เจน
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ